นี่นะครับหอยเชอรี่ นี่ก็หอยเชอรี่ครับ สวัสดีครับสบายบือมือโปรเจอกันอีกเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับ สู่ หน้าของผมนะครับ มื้อนี้ก็คือเก่านะครับ มายามต่ง ตอนที่สอง อี พี สอง นี่เป็นสานะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ สบายบือมือโปร ใส่ฮอดแล้วครับพี่น้อง โอ้มื้อนี้ก็น้ำขึ้นนิดๆนะครับหลังจากที่ฝนตกประมาณ สองสาม มื้อที่แล้ว ตกบ่หนักนะครับแต่ว่าตกเรื่อยๆมามื้อนี้พุ่นน่ะเบิ่งดูครับแสงอาทิตย์พุ่นน่ะ บ่แม่นหยังเดะครับมายามสวย พุ่นนะครับ เดี๋ยวคันน้ำแห้งๆก็สิมีเพิ่มมาอีกตรงนึงนะครับ ตอนนี้ก็ใส่สองตรงไปก่อน ปลายังบ่เข้าหลายนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ลงแล้วนะครับพี่น้อง โอ้มื้อนี้หมานบักหอยครับพี่น้องพุ่นนะครับโอ้ยแต่บักหอยเพิ่นเห็นบ่ครับ เขาท่าขนาดเนาะ บักหอยครับบักหอย หอยเชอรี่หอยเชอรี่ ไปแผ่นที่สองต่อครับพี่น้อง ปลารถครับตายค่าตรง ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาก็ได้แต่หอยนะครับมื้อนี้ บ่ได้กุ้งบ่ได้ปลาเลยครับมื้อนี้ ว่าฝนบ่ตกครับฟ้าแจ้งจ้างป้างพุ่นนะครับพี่น้องโอ้ เสียดายอยู่นะครับ เสื้อบักหอยก็ก้อยแซ่บเด้อครับก้อยหอยนี่ นั่นนะครับพี่น้องโอ้ยมึงดูมึงดู หอยนะครับพุ่นนะ ลวกหนึ่งต้มได้เบิดนะครับ หอยนี่ พุ่นนะครับพี่น้องโอ้โห มันช่างสุดยอดจริงๆนี่นะครับหอยเชอรี่ นี่ก็หอยเชอรี่ครับ เดี๋ยวมือได้ผลดีๆแล้วผมสิมา ยามโต้งให้เบิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็มีแต่บักหอยนะครับบักหอยเชอรี่ เอาละครับจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้สบายบือมือโปรนะด้วยครับ